สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการแก้ไขวาล์วสามแปดหนึ่ง รั่วนะครับ วาล์วสามแปดหนึ่ง รั่ว แล้วทีนี้เราไม่มีวาล์วตัวใหม่นะครับ หาซื้อก็ยากนะครับ วิธีการแก้ไขก็ง่าย ๆนะครับ มาดูวิธีการกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะวาล์วมาให้ดูก่อนนะครับ ส่วนมากมันก็จะ ไม่ค่อยรั่วนะครับ <coughs> แต่ บางทีเรากดบ่อยหรือว่าเราใช้งานไปนานๆหรือ แบบมันเก่าแล้วนะครับ มันก็มีสิทธิ์รั่วได้นะครับ เวลามันรั่วนี่ สตาร์ทก็ติดยากด้วยนะครับ วาล์วตัวนี้ วาล์วตัวนี้นี่ถ้ามันรั่วแล้วสตาร์ทติดยากเลยนะครับสามแปดหนึ่ง รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าสามแปดหนึ่ง รุ่นนี้จะมีวาล์วนะครับ วาล์วด้านบนนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วมันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ บางทีมันเก่าก็รั่วได้นะครับ ตัวนี้รั่วแล้วทีนี้ติดยากเลยนะครับ บางทีเราเช็คดู ทุกอย่างแล้วนะครับ บางทีเราเปลี่ยนทุกอย่างแล้วทำไมมันสตาร์ทยังติดยากอยู่นะครับ เวลาร้อนแล้วเราดับก็ ยังสตาร์ทติดยากอยู่นะครับ ก็สาเหตุก็ วาล์วตัวนี้ก็มีส่วนนะครับ วาล์วตัวนี้ถ้ามันรั่วนี่ก็ทำให้เครื่องเราสตาร์ทติดยากเลยนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวสำคัญนะครับ เวลามันรั่วก็ทำให้เสื้อสูบแรงอัดไม่ดีเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ วาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้ก็จะเป็น วาล์วตัวเวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วเรา สตาร์ทยากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็กดตัวนี้แล้วก็ให้น้ำมันมันขึ้นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็น่าจะเป็น เวลาเราสตาร์ทก็จะเบามือนะครับทำให้เราสตาร์ทแล้วสตาร์ทง่าย แล้วก็ทำให้น้ำมันมันขึ้นมาง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นวาล์วหน้าลูกสูบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ส่วนมากมันก็จะรั่วอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยจะจะรั่วอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยรั่วอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็ปิดไม่ดีนะครับ บางบางตัวนะครับ ถ้ามันเก่าแล้วนะครับ มันจะมีแรง ดันมากนะครับ แล้วทีนี้มันก็ดันออกมาก็จะ รั่วออกมานิดๆครับรั่วออกมาก็ทำให้ มันสตาร์ทติดยากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แล้วทีนี้เวลาเราอยากเปลี่ยนนะครับ เวลาเราจะไปหาซื้อมาเปลี่ยนก็ไปหาซื้อมายากนะครับ มันก็เวลาเราฉุกเฉินด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ มันจำเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย วาล์วตัวนี้เราก็สามารถหา ตัวอื่นมาปิดแทนได้นะครับ เนี่ยปิดตัวนี้แทนเลยนะครับ ปิดตายเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันก็ ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ วาล์วตัวนี้ส่วนมากเราก็จะไม่ได้ใช้นะครับ เวลาเราหาซื้อไม่ได้เราก็จะใช้เป็นหัวเทียนรุ่นนี้นะครับ จะใช้เป็นหัวเทียนตัวนี้นะครับ หัวเทียนตัวนี้ก็จะเป็นพวกหัวเทียน หัวเทียนของ เวฟร้อยก็ได้นะครับเวฟร้อย เวฟร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าหัวเทียนของ Honda เครื่องตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะใส่กันได้พอดีนะครับ เพราะว่าเกลียวตัวนี้มันจะเกลียวเดียวกันนะครับเกลียวตัวเดียวกันนะครับเกลียวตัวเนี้ย เนี่ยเกลียวตัวนี้ครับแล้วถ้าเราเอาน็อตหรือเอาอะไรมาใส่นี่ มันก็รั่วอยู่ดีนะครับเพราะว่า มันไม่มีแหวนตัวนี้นะครับแหวนตัวที่ เวลาเราขันไปแล้วให้มันปิดนะครับแล้วก็เกลียวตัวนี้มันก็ไม่ได้กันด้วยนะครับถ้าเป็นน็อตนะครับแต่ตัวนี้มันก็จะมีแหวนรองอยู่เห็นไหมครับเนี่ย แหวนรองตัวนะครับเวลาเราขันไปแน่นๆมันก็จะ ไม่มีอากาศรั่วได้นะครับแหวนตัวเนี้ยก็เหมือนเราขันหัวเทียนแบบนี้แหละครับมันก็จะทำให้ ไม่มีรอยรั่วเลยครับหัวเทียนตัวนี้ครับ วิธีการทำมันก็ไม่ยากนะครับหัวเทียนตัวนี้เราก็ไปหาหัวเทียนเก่ามานะครับ หัวเทียนเก่ามาแล้วก็บิดตัวนี้ออกเลยนะครับบิดตัวฟันมานี่นะครับเนี่ย ฟันตัวนี้เราบิดออกเลยนะครับเรา ใช้หินเจียก็ได้นะครับหินเจียเจียเลยนะจะ เจียรูปแบบนี้ก็ได้นะครับรูปตัวเนี้ย รูปตัวนี้ให้มัน ให้มันแบบ ไม่มีรอยมีอะไรเนี่ยครับรูปใช้หินเจียรูปแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทุบตัวนี้ให้มันแตกนะครับทุบตัวนี้ ทุบตัวนี้เราก็ใช้ ตะไบตัดเหล็กตัวอันนี้ออกนะครับเนี่ยตัดเหล็กตัวนี้ออก เพราะว่าเกลียวตัวนี้มันก็เกลียวเท่ากันนะครับตัวเดียวกันเลยนะครับตัวเนี้ย เกลียวเท่ากันนะครับแล้วก็จะไม่มีรอยรั่วด้วยนะครับตัวนี้ดีมากเลยครับเพราะว่าผม เคยเอาน็อตมาใช้ดูแล้วก็ยังรั่วอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็เอาหัวเทียนตัวนี้มาขันใส่ดูนี่ไม่รั่วเลยครับหายรั่วเลยนะครับ ขนาดบางทีวาล์วตัวนี้นะครับวาล์วตัวใหม่นะครับผมซื้อมาบางที ซื้อมาก็ยังรั่วอยู่นะครับเวลาเราสตาร์ทแล้วลองเอา สตาร์ทไว้อย่างนี้แล้วลองเอาน้ำมันเบนซินมาบีบใส่ดูนะครับเวลามันติดอ่ะบีบใส่ดูแล้วมันก็จะเร่งขึ้นมาเองนะครับนั่นก็มีการ อากาศรั่วอยู่นะครับตรงนั้น แต่ถ้าเราใช้หัวเทียนตัวนี้ไม่มีรั่วนะครับ พี่น้องก็สามารถดัดแปลงได้นะครับตัวนี้ เราใช้ค้อนทุบตัวนี้เลยนะครับทุบตัวนี้ทุบให้มันแตกแล้วมันก็จะมีเหล็กอยู่ตรงนี้เราก็ตัดเลยนะครับเราเอาแค่หัวตัวนี้มันนะครับ เอาแค่หัวชุดนี้มันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาคีม หนีบดูนะครับว่ามันจะแตกไหมผมลองดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเอาค้อนทุบมันก็จะง่ายนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แข็งมากครับเดี๋ยว ต้องทุบเอาดีกว่าครับ เนี่ยครับ เนี่ย ใช้ค้อนหรือใช้อะไรทุบก็ได้นะครับเนี่ย ผมใช้คีมทุบเลยนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะทุบให้ดู แต่ถ้าเป็นค้อนมันจะง่ายนะครับเนี่ย เนี่ยครับทุบแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ทุบแล้วมันก็จะแตกแบบนี้นะครับเดี๋ยว ทุบเลยครับเนี่ย เนี่ยครับทุบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะตัดตัวนี้ออกนะครับ เราก็ใช้เลื่อยตัดเหล็กหรือหินเจียก็ได้นะครับเราจะตัดให้มันสวยให้มัน งามให้มันพอดีก็ได้นะครับแต่นี้ผมจะลองทำดูเพื่อ เป็นแนวทางให้พี่น้องได้ทำกันนะครับบางทีก็ มันหาซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจำเป็นนะครับอยู่บ้านเราเราก็ขี้เกียจไปซื้อไปอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่ามันหาซื้อยากนะครับ สั่งเอาก็เสียเวลารอนะครับเนี่ยครับแค่นี้ ทำแค่นี้ก็จบแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับจบเลยนะครับตัวนี้ก็ขันได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเกลียวเท่ากันเลยนะครับตัวนี้ เราขันเข้าไปก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่า มันจะไปติดหน้าลูกสูบเรานะครับไม่ติดนะครับมันจะพอดีเลยนะครับเพราะว่าผมทำ ดูแล้วหลายอันแล้วนะครับเนี่ย ไม่ติดนะครับเพราะว่าถ้ามันสูงกว่ากันเราก็ใช้หินเจียเจียตรงนี้นะครับเผื่อความมั่นใจกลัวมันติด หน้าลูกสูบเรานะครับแล้วก็ใช้หินเจียลูบตรงนี้นะครับให้มันเหลือแค่เกลียว ตัวด้านนี้นะครับให้มันพอดีกับตัวนี้ก็ได้นะครับวัดตัวนี้ก็ได้นะครับ วัดตัวเก่าก็ได้นะครับหรือว่าตัวนี้มันไม่มีเราก็ใช้หินเจียลูบเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ แบบนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะครับเนี่ยไม่มีรั่วนะครับ น้ำมันอากาศไม่มีรั่วครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเราก็ขันเข้าไปได้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเกลียวตัวเดียวกันเลยนะครับเกลียวตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับ ใส่กันได้นะครับไม่มีรั่วนะครับเพราะว่าผมทำมา ก็หลายตัวแล้วนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อ เอาวาล์วตัวใหม่นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเนี่ย แบบนี้แล้วก็ใช้บล็อกตัวนี้ขันให้แน่นเลยครับบล็อกหัวเทียนตัวนี้ขันให้แน่นเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่รั่วนะครับทีเนี้ย ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับเราก็สามารถ ประกอบฝาอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ดีมากผมก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับเพราะว่ามัน ก็ใช้ งานได้จริงครับตัวนี้เราไม่ต้องไปซื้อวาล์วตัวนี้ให้มันยุ่งยากนะครับ แก้ไขได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า บางทีเรา ไปหาซื้อแล้วมันไม่มีนะครับ วาล์วสามแปดหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนมากเราก็ ไม่ได้กดมันอยู่แล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ เป็นเกลียวตัวเดียวกันครับ เกลียวตัวนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ขันเข้าไปก็แน่นแน่นเลยครับไม่มีรั่วครับเพราะว่ามันก็มีแหวน แหวนรองตัวนี้อยู่แล้วนะครับแหวนรองตัวนี้เห็นไหมครับ แหวนตัวนี้นะครับมันมีแหวนรองอยู่แล้วมันไม่มีรั่วอยู่แล้วนะครับตัวนี้ แก้ไขได้ง่ายนะครับวาล์วสามแปดหนึ่งถ้าเราไม่มีนะครับเนี่ย ใช้หัวเทียนตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นหัวเทียนพวก Honda นะครับ พวก Honda Wave หรือ Honda อะไรก็ได้หรือว่า เครื่อง Honda เครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้า Honda นะครับพอดีเลยครับตัวนี้ จะเป็นหัวเทียนเครื่องตัดหญ้าของ Honda นะครับ ใส่กันได้พอดีเป๊ะครับ เกลียวตัวเดียวกันครับแน่นด้วยนะครับ เวลาเราขันเข้าไปมันก็ไม่ไม่ไม่โดนนะครับ ไม่โดนหน้าลูกสูบนะครับ มันจะสุดพอดีนะครับ มันไม่โดนนะครับ ดูนะครับเนี่ย ดูนะครับ ผมเอาเสื้อสูบตัวนี้มาให้ดู แต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ย มองไม่เห็นนะครับ แต่มันก็พอดีนะครับ เพราะว่าผมลองดูแล้วนะครับ เนี่ย มองไม่เห็น เนี่ยครับ มัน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 ลึกอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าลูกสูบมันจะติดนะครับ เพราะว่ามันลึกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะ ส่องไฟให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันลึกนะครับ มันเป็น เบ้าลึกอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะโผล่ออกมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ มันมีเบ้าของมันอยู่ลึกอยู่นะครับ ไม่โดนแน่นอนครับ ไม่โดนหน้าลูกสูบแน่นอนครับ ถ้าเรากลัวจะโดนแล้วก็ใช้หินเจียเจียนะครับ ตัวเนี้ย ใส่กันได้พอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใส่กันได้พอดีเป๊ะเลยครับ เกลียวเดียวกันนะครับ เนี่ยแน่นเลยนะครับ ขันเข้าไปแน่นเลยนะครับ ใช้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ สบายมากครับ แก้ไขได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่มีวาล์วจริงๆนะครับ ใช้งานได้เลยไม่มีรั่วนะครับ โอเคครับ ผมก็เอา ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ สวัสดีครับ